นายเทพมนตรีลิมปะพยอมนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ได้โพสต์ Facebook ระบุหัวข้อเรื่องถวายฎีกาสืบเนื่องมาจากการที่คุณหมอเหรียญทองท่านปรารภในการที่จะถวายฎีกาเพราะมีความไม่สบายใจในกรณีที่นักโทษโกงชาติทำร้ายแผ่นดินในคดีโกงรับจำนำข้าวได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษอย่างผิดปกติดังที่ทุกท่านทราบกันแล้วคุณหมอเหรียญทองได้ส่งข้อความมาให้ผมเข้าร่วมกับคณะกรรมการประชาชนที่คุณหมอจะจัดตั้งขึ้นผมได้รับตอบกลับไปว่ายินดีเข้าร่วมไม่มีอะไรขัดข้องและผมได้สอบถามคุณหมอเหรียญทองว่าเราจะทูลเกล้าถวายฎีกาอยู่หรือไม่คุณหมอได้กรุณาตอบกลับมาว่า อาจารย์โพสต์ไปเลยว่าผมกับอาจารย์มีแนวทางและหนทางในการปฏิบัติที่มีความหวังให้แก่ประชาชนผู้รักความยุติธรรมแล้วดังนั้นจึงขอชะลอการถวายฎีกาออกไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าประชาชนไม่มีที่พึ่งจึงค่อยถวายฎีกาการที่จะชะลอในการถวายฎีกานั้นผมเห็นพ้องกับคุณหมอเพราะท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงเมื่อวานนี้ว่าท่านจะดำเนินการสั่งการทบทวนในเรื่องนี้เสียใหม่ซึ่งผมเห็นว่าในท้ายพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการเมื่อท่านได้ออกมาแถลงเรื่องนี้แล้วโดยหลักมารยาทของสุภาพชนก็ควรจะพึงชะลอการถวายฎีกาออกไปก่อน อย่างไรก็ดีผมเห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีควรจะปรับท่านสมศักดิ์พ้นจากเก้าอี้รัฐมนตรียุติธรรมเพราะทำขัดรัฐธรรมนูญไม่พอยังมีส่วนสำคัญที่ทำให้คณะรัฐมนตรีเสื่อมเสียด้วยการนำพระราชกฤษฎีกาขึ้นทูลเกล้ากระทำการบกพร่องและอาศัยช่องว่างในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวเพราะอาจจะก่อให้เกิดความระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้คนและไม่เป็นเรื่องยุติธรรมกับชาติบ้านเมืองที่ท่านสมศักดิ์จะอยู่ในตำแหน่งนี้อีกต่อไปจึงชะลอการถวายฎีกาออกไปก่อนระยะหนึ่งขอบพระคุณทุกท่านที่ห่วงใยบ้านเมืองของเรา ก่อนหน้านี้นายเทพมนตรีก็ได้แนะนำนายกหลายข้อโดยอันดับแรกสำคัญสุดคือ 1. ปลดรัฐมนตรีสมศักดิ์แล้วสั่งสอบสวนเพราะพฤติกรรมและการกระทำสำเร็จแล้วจนส่งผลให้นักโทษในคดีจำนำข้าวที่โกงชาติบ้านเมืองได้รับการพระราชทานอภัยโทษเสร็จสิ้นแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือใครท่านต้องคิดเยอะนิดหนึ่งส่วนเรื่องที่จะแก้ไขอะไรต่อมีอะไร มันต้องใช้เวลาจะแก้ไขกฎหมายระเบียบอะไรก็แล้วแต่ถ้ายังเป็นรัฐมนตรีสมศักดิ์คนเดิมมันก็ไม่เหมาะสมแล้วด้วยความเห็นใจนะครับผมฝากสั้นๆมีหลายเรื่องที่ท่านสั่งการทบทวนตั้งกรรมการแต่ไม่เป็นผลก็เยอะไม่อยากยกตัวอย่างให้ช้ำใจเอาแค่คดีบอสอยู่วิทยาจะพูดอย่างไรดีครับให้เชื่อกันง่ายๆก็ได้ท่านต้องปลดท่านสมศักดิ์แบบคุณธรรมนัสจึงจะมีความน่าเชื่อถือท่านจริงจังกับเรื่องนี้ท่านสมศักดิ์ท่านออกระเบียบกระทรวงลงนามเองหลายฉบับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปดูตรงนั้นเชื่อมโยงย้อนกลับไปมันเห็นภาพชัดและออกระเบียบมาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2564 ประกาศในช่วงราชกิจจานุเบกษาวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ก่อนหน้าที่จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในวันมหามงคล 5 ธันวาคม 2564 ที่ประกาศระเบียบออกมารอจะให้ใครรีบออกมาจากเรือนจำหรือพวกเราคนไทยแม้รักและเห็นใจท่านนายกแต่ไม่ใช่เด็กที่ท่านจะมาสั่งห้ามหรือเป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจต้องลงมือให้เราเห็นเสียก่อนจริงไหมด้านนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติโพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อคอร์รัปชันจงเจริญคนไทยยังคงช็อกไม่หายกับการอภัยโทษคดีจำนำข้าวที่มีการลดโทษกระหน่ำซัมเมอร์เซลคนหลายกลุ่มเริ่มเคลื่อนไหวคัดค้านกรณีนี้ผมเชียร์ทุกกลุ่มพร้อมเอาด้วยก่อนอื่นเราไม่ได้คัดค้านการอภัยโทษเพราะเป็นพระราชประเพณีที่กระทำสืบเนื่องกันมาแต่ต้องแยกระหว่างคดีอาญาทั่วไปกับคดีร้ายแรงเช่นการค้ายาเสพติดการคอร์รัปชันที่เป็นปัญหาร้ายแรงของประเทศการระบายคนออกจากคุกด้วยการพักโทษอภัยโทษใช้การคุมประพฤติติดกำไลข้อเท้าไม่มีใครคัดค้านแต่คราวนี้มันมากไปมันฝืนความรู้สึกของคนไทยในอดีตการอภัยโทษจะมีคณะกรรมการที่มาจากหลายส่วนราชการอาทิศาลอัยการกฤษฎีกาเข้าร่วมพิจารณาแต่แอบได้ยินข่าวลือมาว่า2 ปีหลังนี้ไม่มีการประชุมคณะกรรมการดังว่านี้จริงไหมกรณีสะท้อนว่าคอร์รัปชันจะไม่มีวันหมดไปจากประเทศไทยตราบที่ฝ่ายบริหารใหญ่กว่าศาลจะมีแต่คอร์รัปชันให้หนักขึ้นโกงกันหมื่นล้านแสนล้านและใช้กลไกนี้หลีกเลี่ยงการติดคุกข้าราชการนักการเมืองขี้ฉ้อจะไม่เกรงกลัวกฎหมาย